สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชายทุกท่านครับผมนะครับอยู่กับผมโอ๋ดั้มซิ่งครับโอ้ย ไม่ได้ลงคลิปนานครับคลิปนี้ก็มา เยี่ยม ทีมงานโท1ครับเนี่ยอยู่บ้านหอกครับเนี่ย โอ้รู้สึกว่าทางจะน้ำน่วมครับ น่วมมากเลยครับทางเขาเนี่ย หิงมาแล้วหิง มาเล่นกับทีมงานโท1ครับวันนี้ เรามาลงกันมาเนี่ยมากันได้ไหมเนี่ย พ้นไหมพ้นไหม นี่อาหิงครับ สบายสบายครับ นั่นก็เสียวุฒิครับ ไปเสียคิดเรา ทางน่าจะนี่ครับมัน ลำบากนิดหนึ่ง มาได้มาแล้ว โอ้ ปลาเหลาต้องมาตามนะครับนี่ว่ารถน้ำหายไปไหนหมดครับ ว่าไงครับลูกพี่ ไหนปูนอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับจานเหลาด้วยโอ้ผมเผาตัดมั่งเด้อ5 เดือนนะมั้งยังไม่ได้ตัดผมเนี่ย นี่ครับตั้งแต่5 เดือนมั้งตั้งแต่ผมออกไปนี่ยังแวะเพิ่งมาหาเนี่ยครับอาจารย์เหลา โอ้ทางหนืด รถเสียคิดครับนี้ โอ้แล้วจะพากันเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย มันหาที่หลบกันยากครับ สบายสบายครับเสียคิดเรา ชิวๆ อ๋อตัวระเบิดตัวระเบิด ลูกพี่มาแล้วบอกลูกพี่ เดี๋ยวหลบก่อนเด้อ รถกระบะบอก มารถกระบะ นี่ก็ทีมงานเสียแพ้ครับสองคนนี้ มาแล้วโอ้ จะลำบากกันหนึ่งครับทางหลบก็ไม่ค่อยมีครับตอนนี้ ว่า โอ้ ดินนี่ติดเต็มกระบะเลยครับเนี่ยพี่น้อง มาดู210หน่อยครับ โอ้ดินเหนียวเนี่ย อ้าวรถตะเกมาเนี่ยโอ้
ลงไหน
จะปูนลงไหนล่ะโอ้ไปขึ้นทางไปไม่ได้บรถอ่ะ ผมไปไม่ได้นี่หว่า
บ้านใหม่
อ่ะ ทาง เอา ไม่มีที่หลบไปแล้วเนี่ยเอา โอ้เท่าแก่มาแล้วครับเนี่ย โอ้เท่าแก่มานะครับเหยียบหน่อยครับยกขึ้นมาเลยครับโอ้เท่าแก่มาแล้วไม่รู้ไปไหนมาเท่าแก่เนี่ย ถอยครับถอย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  ครับ เบรกอยู่ไหมนะเบรกอยู่ไหมนะ โอ้ จะเบรกกันไปไงพี่น้อง อ้าวสวัสดีครับโอ้ ตายตายตาย สวัสดีครับโอ้ ดู สมบูรณ์ <laughs> อะไรโอ้โหเด็กก็ใช้ ตายตายตายดูมาถึงใช้เลยอะดูโอ้
โอ้จานโอ้เลย หายหน้าหายตาเลย
หน้าหายตามาตามเท่าแก่เนี่ยเท่าแก่รถมาตามเท่าแก่รถ
เร็วไปช่วยยกปูนลง
โอเคครับเดี๋ยว แป๊บนึง บ๊ายบายสวัสดีครับยกปูนก่อนแป๊บนึง